สวัสดีครั
Hello everyone.
บ
ฮัลโหลฮัลโหลมา
Yeah, come on, come on, come
Yeah.
มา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 
on. Now we check it
ไอ้
about the music M V.
ไอ้
Come on.
แม่งดูมาห้านาทีดูมาสองนาทียังไม่รู้เรื่องนะฮะ
Yeah.
วันนี้เราจะมา react อ่า
เพลงใหม่ของ Maroon ไฟว์
Maroon five
ไม่ใช่ของลิซ่าใช่ไหม
ซึ่ง ไม่ใช่ของลิซ่า
ไม่ Maroon ไฟว์ ครับ
ซึ่งเราไม่ไม่เคย react เขาเรียก ว่าอะไรนะ
Maroon ไฟว์
ไม่เคยเลย
Maroon ไฟว์มาก่อนเลย
เพราะเราจะ react LISA
LISA
นะฮะ ก็จะพูดกันตามตรง ก็ถือว่าเป็นการ collab ที่ยิ่งใหญ่ไง
ยิ่งใหญ่ดี
อ่า
เออแล้วซึ่ง เป็นคนที่เรา react ประจำอยู่แล้วด้วยคือ LISA นะครับ
อ่า
เราก็เลยต้องฟังหน่อย เออ ทุกคนน่าจะรู้จัก Maroon ไฟว์อยู่แล้วไง
ใช่
ใช่
เราไม่ต้อง react ทุกคนก็รู้จัก
นั่นมาเรามากับเพลง
Priceless
Priceless
Priceless Priceless แปลว่า
แปลว่าไอ้กัปตันเรือ
ไอ
ไม่ใช่
้
Pirate
นั่นไพ่เลย
แต่แต่
โอเค
อ้าวรอไปดูกัน
อ๋อ
แต่ก่อนไปรับชมห้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับ Let's go ไปเลยกัน Maroon ไฟว์ Priceless ครับผม
Priceless
featuring Lisa
ฮัลโหล
Who's starting at Director of the เจ็ด
You're late. I'm already here.
เท่แต่ไหนแต่ไรจริง
เฮ้ย
อดัม
มือถือ
Have visual confirmation of your mark in the next ten minutes.
นี่ผมวะเนี่ย
อู้
โอ้เย็ด
ๆอดัมถึงก็ตะลึง
พลิกเลยพลิกเลย
พี่พี่มีเมียแล้วนะ
เฮ้ยพี่ยานะ เสียทรง
ดำ
จาน
เฮ้
เฮ้ยเพลงดี
เย็ดชอบ
กูแบบ
เหมือนได้กลิ่น Maroon ไฟว์เก่าๆเลยอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
โอ้ยเป็นเป็น
โอ้ย
target target
เป้าหมาย
เป็นด่ารับเหรอ
ไม่ได้เป็นเป้าหมายของอดัมนี่แหละ
เฮ้ยนี่ไงหายไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
เดี๋ยวนี่มันนี่มันเหมือนเพ
อีธานฮันต์เหรอเนี่ยวิ่งขนาดนี้
เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
กูว่านั่นเองเหรอ
เฮ้ย stand-in แหละกูว่าเฮ้ย
แน่
ให้ลงปุ๊บโดนเลย
ไม่เมื่อกี้โผล่ขึ้นมาเฮ้ย
ถ้าเดินเดิน
ลิซ่าเดินเฉยๆเลย
ถ้าเดินปกติอาจจะทันถ้าเดินปกติอาจจะทัน
นี่ Mission Impossible วะเนี่ยวิ่งขนาดนี้
ยังไงก็ไม่ทันอ่ะดึงลิฟต์
Yeah, talking shit, boy, stop it.
วู้
Got my love, that's a real big profit. Diamonds, Amex, flawless, yeah.
ไม่ค่อยเห็น LISA ร้องธรรมดาเนาะแต่แรปเนาะ
เก่งว่าเออ
Anywhere. Just wait. When you see me, you'll be like, uh, baby, if I stay, wanna hear you say.
เอาง่ายคือถ้าหลับตาก็เหมือนแบบว่าฝรั่งคนหนึ่งร้องเพลง
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้ดำ
อย่างนี้ไม่ถูกนะ อาจารย์ดำอะไรทำนี้ล่ะ
เฮ้ยนี่ไงโอ้โหโอ้โห
อาจารย์เรา ขอเถอะหยุดเถอะ
นี่มัน Mission Impossible ชัดโอ้ยนี่ไง
นี่ไง อุ้ยต่ำเจาะยางเจาะยางหักคอไก่นี่ไง
นี่ไงโดนมวยไทยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ย
แปลกๆอันนี้แปลกๆ
อ่ะจบแล้วอย่างนี้จบแล้ว
ไอ้ลี
หลงรักเหยื่อนี่หว่า
เดี๋ยวจะนี่
นี่ไงล่ะโอ้ย
เดี๋ยวจะติด
โอ้ย เหมือนพักเหนื่อยแล้วกลับมาซัดต่อ โอ้ย
ก็ไปด่าเข้าไป
นี่ไงนี่ไงเขามีแต่ลาดหน้ายอดผักอันนี้ลาดหน้ายอดหน้า
นี
อ้าว
่
อุ้ย
เอาเฮ้ยจบแล้วเหรอโห เอ็ม วีนะ
เฮ้ยโอ้โหกำลังมันเลย
เออ
เอาเต้นรำเฉย
โอ้
โอ้ เจ๋ง
โห สุดยอด
ดีดีเลย
จะพูด
ใคร
จะพูดอะไรก่อนดี
ใครจะไปคิดว่ากูจะเห็น เอ็ม วี แบบนี้ในเพลงนี้
เออแล้วคือเอาจริงหลับตาฟังเพลงอ่ะมันเป็นเพลง groove ที่เราไม่รู้สึกว่า
ใช
เอ็ม วี มันจะเป็นแบบนี้
่
เอาเอาเอาวาวแรกอ่ะนะอดัมนี่โคตรหล่อนะเชี่ยเขาอายุเท่าไหร่แล้ววะ
หล่อจริงเขาหล่ออยู่แล้วโอ้
ไม่รู้อ่ะ
แม่งอยากหล่อแม่งกูสามสิบกูไปขนาดนี้แล้วอะแล้วก็อย่างหนึ่งผมไม่ค่อยเห็น
ไม่รู้อ่ะ หล่อมากเลยอ่ะ
LISA ไม่เต้น
เออก็เนอะก็ใช่ก็จริง
ผม ผมเห็น LISA หลายเพลง LISA ก็แทบจะเต้นเกือบทุกเกือบทุก
อ่านั่นนี่จะนิดๆหน่อยๆก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ย
เอ็ม วีนะมีเพลงนี้แหละ ใช่เราเราเรา react มาหลายเพลงที่มี LISA เข้าไปประกอบหรือ LISA เป็น main
ก็ต้องเต้น
แต่เห็นเพลงนี้แหละที่ LISA ไม่ค่อยเต้นแล้ว
บู๊ด้วย
บูด้วย
แอคชั่นจัด
เหมือนเล่นหนังเออ
คือพอเราอาจจะฟังแรปเยอะใช่เขาอยู่ในทางแรปแต่พอเขามาร้องอะคือตั้งแต่เพลงผมเคยฟังเพลงที่ชื่อเพลง
ครับ
It's me. Da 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 it's alright.
ก็อย่างนั้นอะผมว่าเพราะอยู่แล้ว
เออผมว่าเสียงก็เพราะนะครับ
อืมเพราะอยู่แล้ว
ก็ดีเลยดีเลยดีเลยผมว่าเพลงนี้
เพราะจริง แล้วไอ้ได้กลิ่นนะ
คนน่าจะ
Maroon 5 ได้กลิ่นนะ
เออเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
แอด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 
ทางคอร์ดจะจะจะ
เออเออ
ทางสับกีตาร์
ทางสับกีตาร์ของเขาอะ
สับสับเนี่ยนะฮะ
รู้แต่ว่ารู้ว่าเคยเคยได้เคยได้กลิ่นเนี้ยเพลงนี้ของ Maroon 5 ก็เพลงนะไอ้เหี้ยตั้งแต่เพลงที่เคนฟังเด็กนะ This Love อะ
เออเพลง This Love เออ
จะ จะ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 อะไรประมาณนั้น
อันนี้จะใหม่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ pattern คล้ายๆกันเออ
ไม่ได้หน่อยอ่ะใหม่เลยอ่ะ
ของกู Maroon 5 นี่คือเก่ามากนะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบแนวเพลงไง
อ่
อ่
มันก็จะแบ
า
า
บเอาตรงนั้นมาเอาไอเดียมาแต่ว่ามาทำให้แบบดนตรีมันใหม่ขึ้น
แต่ catchy catchy มาก
แคชชี่ครับดี
อืมอืมดีดีดีครับลอง
catchy จริงๆโอ้โหสุดยอดไปหาฟังกันดูนะครับผมสำหรับ Maroon ไฟว์ Priceless นะครับผม
ครับผม ครับผม
featuring
LISA นะครับวัน
Lisa โอ้โห
ครับผม
นี้ขอบคุณทุกคนมากๆด้วยนะที่มารับชมกับพวกเรานะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปพวกเราสามคนขออภัยมาณที่นี้ครับ
ครับผม ครับผม
ได้ครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
bye bye
ฮะหุย
จ้าเฮ้ยจ้าไอ้จ้า
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูอิน เอ็ม วี มากกว่าดูดูเพลง